สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะผมที่ติดตามช่องนายคอจ้อนะครับ หรือพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 25 มิถุนายน 2565 นะครับ เวลาประมาณ 12 นาฬิกานะครับผมตอนนี้ นี่จะเห็นได้ว่าผมตากขี้ไก่นะ เอาเพิ่งเอาออกมาเมื่อวานนี้นะครับ ฝนตก เมื่อคืนนี้ฝนตก ก็น่าจะตากอีก ยาวเลยแหละ 3-4 วันเลยเพราะว่าฝนได้ตก ใส่มันแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะ พามาเก็บไข่นะครับผมแล้วก็ นี่ เฮ้ยหมามา ออกไปออกไป ปิดไว้ก่อนนะครับ นี่ผมพามาดูไข่ก่อนนะครับ ไข่ก็แดงดีอยู่นะครับ ช่วงนี้นี่นานๆก็ เห็นมาบ้างนะครับผมแบบนี้นะ หลุดมาบ้าง เขาเรียกว่าไข่หลอดเหรอหรืออะไร วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ 10 เรื่องที่ต้องรู้สำหรับมือใหม่นะผมในการเลี้ยงไก่ไข่นะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้เนาะ ผมจะแบ่งออกเป็น2เรียกว่า2อะไร2ประเภทนะครับผม2ชนิดเนาะ เรื่องที่ต้องรู้ในการเลี้ยงไก่ไข่ ของกรงตับแล้วก็ แบบปล่อยนะครับ มันจะมีปัญหาอะไรบ้างนะผมที่ ต้อง รู้ที่ต้องเผชิญนะครับผมในการเลี้ยงไก่ไข่นะครับผมมันจะมีปัญหาอยู่ทุกช่วงนะครับผมเราจะแก้ไขปัญหานั้นอย่างไรนะครับ ก็ฟังไว้นะผมเราจะได้ คิดวิธีแก้ไขปัญหาแต่เนิ่นๆเนาะในการทำโรงเรือนทำอะไรเลยนะครับ ข้อแรกนะครับผม ไก่เป็นหวัดนะครับผมหรือเป็นหวัดหน้าบวมนะครับ ในการ เลี้ยงไก่เนี่ยถ้าโรงเรือนดีไม่พอนะครับผมโอกาสเป็นหวัด เป็นได้ง่ายมากเลยนะครับ ถ้าโรงเรือนรั่วนะ เป็นหวัดตัวเดียวเนี่ยโอกาสเป็นหวัด ติดต่อกัน 4-5 ตัวแล้วก็ ลามไปถึง10 ตัวเป็นไปได้ง่ายมากนะครับเพราะว่าผมเคย มีประสบการณ์นี้มาแล้วนะครับ ไก่เป็นหวัดนะครับผม ถือว่าเปอร์เซ็นต์ไข่เราจะตกเลยนะช่วงนั้น มันจะเป็นอะไรที่ เปอร์เซ็นต์ตกจริงๆนะผมแค่ 60% เลยแหละเปอร์เซ็นต์ไข่ วิธีแก้เราก็คือ ทำโรงเรือนให้มันดีๆนะครับผมห้ามให้ฝนสาดนะข้อนี้ ปัญหาต่อไปนะผมที่ผมพบเจอก็คือ ไก่จิกตูดกันนะครับ ไก่จิกตูดกันนะ ไก่จิกตูดกัน ก็เป็นปัญหาในการเลี้ยงไก่ไข่ เหมือนกันนะครับผมเป็นปัญหาใหญ่เลยแหละ เมื่อก่อนนะครับผม มีพี่ ท่านหนึ่งอยู่ถามผมมาผมว่าจะตอบไปอยู่นะครับว่า ทุกวันนี้นะครับ ผมจะแยกนี่ใช่ไหมครับผมมานี่เรียกว่าคอกหนึ่งนะผมใส่ไก่3ตัวนะขนาดประมาณนี้เนี่ย มานี้ ใส่ไก่3ตัว ไก่ก็จะไม่จิกตูดกันนะผมจิกก็มีนะผมแต่น้อยมากเลย เดือนหนึ่งอาจจะเห็นสักตัวแต่ก็ไม่ตายนะก็เอาแยกออกนะครับ แต่ก่อนนะ ที่ผมทำคอกในบ้านน่ะผมใส่ไป คอกนึงน่ะประมาณ6ตัว7ตัวนะครับผมอย่าง ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ผมจะเอาออกนะไม่มีตะข่ายกั้นมาถึงตัวนี้เลยนะผมใส่5ตัวอย่างนี้ เวลา ไก่หลายๆตัวอยู่ในคอกเดียวกันนะครับ มันจะ จิกตูดกันนะครับผมจิกตูดกันแล้วก็เอาไม่ทันนะเพราะว่ามันเห็นเพื่อนทำมันก็จะทำตามนะครับ ปัญหานี้ก็ผมก็แก้มาเป็นอย่างนี้นะ หรือถ้าเลี้ยงปล่อยนะแน่นอนนะผมปัญหาไก่จิกตูดกันก็มีให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะเพราะว่าไก่เป็น100 200ตัวเนาะเลี้ยง ขังรอบเดียวนะครับ ปัญหาต่อมาที่ผมเคยเจอมานะผมก็คือเรื่องยุงนะครับผมยุงเยอะนะครับ ยุงเยอะมาก ในบ้านนะ ซึ่งเล้านี้ก็ไม่ค่อยมีนะผมไม่ค่อยเห็นนะ นี่ไข่ก็
มันตอดมันกินตาไก่ตอนมันนอนอ่ะมันเอ็นให้ไก่เป็นเย็บตา ให้
ปัญหา วิธีสังเกตนะผมถ้ายุงเยอะนะ ช่วงประมาณทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มเนี่ยจะเข้าเล้าไก่ไม่ได้นะครับผมคนจะเดินเข้าไม่ได้เลย เพราะว่ายุงมันจะเยอะมาก แล้วไก่ก็จะมีไอ้ตรงหงอนเขาแดงๆเนี่ยมันจะเป็นจุดแดงๆเล็กๆนะครับ เป็นเหมือนยุงกัดนะมันพอดูออกได้นะครับแต่ตอนนี้ไม่มีนะ ปัญหาที่ผม เจอก็คือยุงเยอะทำไมถึงยุงเยอะนะในบ้านเพราะว่าผมเลี้ยงหอยไปด้วยนะตอนนั้น เป็นที่เพาะพันธุ์ ลูกน้ำยุงลายอย่างดีเลยนะครับ ผมเลี้ยงใส่ ท่อนะท่อซีเมนต์นะประมาณ3ท่อนั่นแหละ ลูกยุงไข่ใส่จนต้องได้ เลิกเลี้ยงเลยนะผมหอยนะ ใครที่มีถังน้ำมีอะไรใกล้ๆคอกไก่ใกล้ๆอะไรก็เททิ้งนะครับผมมันเป็น จุดเพาะยุงชั้นดีเลยนะครับ ข้อต่อไปนะผม ที่ผมเคยเจอมาก็คือไก่ไข่ไม่ออกนะครับ ไก่ไข่ไม่ออก ถ้าผมมีรูปผมอาจจะแปะรูปไว้ให้ข้างๆนะครับผมให้ ได้ดูนะ
เคยมี
ไก่ไข่ไม่ออกก็ พบเยอะนะช่วงนั้นที่ผมเลี้ยงไก่แรกๆผมพอจะเดาสาเหตุได้นะผมว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ อันดับเท่าที่ผมคิดว่านะ มัน เปอร์เซ็นต์ โปรตีนอาหารไม่ถึงนะ เพราะว่ามันเป็นติดต่อกัน ไม่ใช่ติดต่อดิแบบว่าเห็นได้ทุกอาทิตย์เลยนะครับแล้วก็ไก่ตัวนั้นก็เราก็จะเอาปลายเข็มหรือปลายไม่ใช่ปลายเข็มปลายกรรไกรปลายมีดนะไปทางๆให้มันแตกนะผมแล้วก็บีบให้มันว่าแล้วก็มันจะไหลออกนะครับผม ถ้าไก่ตัวไหนไข่ไม่ค่อยได้แล้วมันจะไข่ไม่ดีเลยนะไก่ตัวนั้นจะไข่ไม่ออกเลย ปัญหาในการแก้ของไก่ไข่ไม่ออกก็คือหาอาหารดีๆนะ อาหารคุณภาพดีๆเลย ไม่มีปัญหานั้นนะครับผมที่ผมเปลี่ยนอาหารมาทุกวันนี้ผมบอกเลยผมเลี้ยงมาเนี่ยประมาณ ผมออกมาเนาะผมเปลี่ยนอาหารมานี่ประมาณ6 เดือน 7 เดือนแล้วคือ ไม่มีไก่ไข่ไม่ออกสักตัวนะผมไข่ออกทุกตัวนะตอนนี้ แต่ก่อนนะเห็นทุกอาทิตย์เลย ตอนผมใช้อาหารที่มีโปรตีน 16% นะครับ ทุกวันนี้ผมเปลี่ยนมาใช้อาหารที่มี โปรตีน 17% นะผมของบาลานซ์924เนาะ เลือกอาหารก็เลือกดีๆนะผมมีผลต่อ การเลี้ยงของเราเยอะมากนะครับผมการเลือกอาหารนะอย่าเห็นแก่อาหารที่มีราคาถูกจนเกินไปนะครับ ข้อต่อไปนะครับ เราไม่มีอากาศถ่ายเทนะครับผม เราไม่มีอากาศถ่ายเท เป็นปัญหา ที่ ผมเลี้ยง อยู่ในบ้านเหมือนกันนะครับผมไม่รู้อะไรเลยคือผมน่าจะมีรูปแปะให้ดูนะ มีเป็นสแลนนะครับผมสแลนคือตัวนี้เลยสแลนเก่าที่ผมเอามาเนี่ยตัวนี้อ้อมปิดทึบหมดเลย คนเข้ามาหายใจก็ไม่ออกนะผม คนเข้ามาเกลือไก่เก็บไข่ก็วิ่งวิ่งเก็บอะไรรีบๆทำ เพราะว่ามันร้อนนะช่วงนั้นมันร้อน ก็ผลสรุปก็คือ ไก่นะผมเขาต้องการ ผมไปศึกษาเพิ่มมานะแรกๆผมก็ไม่รู้ไก่คือเขาต้องการ อากาศโล่งนะผมถ่ายเทได้สะดวกคนสามารถอยู่ได้ทั้งวันนะครับผม คนเนี่ยต้องสามารถอยู่ได้นะ ถึงจะ ไก่ก็จะอยู่ได้แบบสบายๆนะครับ นี่ก็เก็บ ไก่ก็จะอยู่ได้แบบสบายๆเนี่ยเห็นไหมผมจะพาเดินดู คอกประมาณนี้นะทำให้โล่งๆอย่างนี้เลย ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีต้นทุนหน่อยก็ทำเป็นตะแกรงเหล็กเลยจะดีมากนะครับแต่ผมไม่มีต้นทุนมากพอนะก็ทำแบบนี้ แล้วจะเห็นสแลนนะครับผม เอาสแลนลงมาประมาณ1 เมตรนะ ระดับไก่มันอยู่เท่านี้มันก็ลมเข้าได้นะครับ ถ้าไม่มีสแลนตัวนี้นะแดดมันส่องนะครับผมแดดส่องไก่จะร้อนมากช่วงบ่ายนะครับผมแต่วันนี้แดดไม่ออกนะครับ ให้ดีลงมาแค่เมตรหนึ่งนะครับผมเหลือไว้ประมาณ2 เมตรนะถึงพื้นประมาณนี้ ทำอ้อมมาตรงนี้นะครับผมตรงนี้ผมก็ทำอ้อมมาแต่ตรงนี้นะมันจะ ต่ำหน่อยเพราะว่า หลังคามันเริ่มสูงนะครับแดดมันส่องใส่ไก่ชุดแรกๆแถวแรกนะครับ ก็ ทำเล้านะไม่ เรื่องมันมีผมเห็นพี่หลายๆท่านนะผมที่ ถามเข้ามาคือ เรื่องยุงแบบว่าเขาเอา ดางน่ะดางเขียว เรียกว่าอะไรถุงดางน่ะไปอ้อมเลยไปตีเป็นมุ้งเลยนะ เพราะว่าไม่ต้องการให้ยุงเข้านะครับคืออย่างนั้นนะไก่หายใจไม่ออกแน่นะผมเปอร์เซ็นต์ไข่ก็จะต่ำมากๆเลยเลี้ยงยังไงเปอร์เซ็นต์ไข่ก็ไม่ขึ้นนะ ถ้าไก่ ร้อนนะมันจะไม่กินอาหารนะครับ ก็ออกแบบโรงเรือนให้มันดีๆนะครับแล้วก็อย่าให้มันมิดชิดจนเกินไปเนาะก็ให้มันโล่งๆไว้ จะดีมากนะครับ ปัญหาที่6นะครับผม ใส่ไก่มากเกินไปนะครับผมใส่ไก่มากเกินไปนี่ก็ ทำให้ไก่ อารมณ์ไม่ค่อยดีนะเราก็อย่าใส่ไก่มากเกินนะครับ ก็ดู ขนาดดูอะไรก็ให้มันสมมาพาควรนะครับแล้วก็ ช่องหนึ่งห้ามเกิน3ตัวนะผมแนะนำอย่างนี้นะกำลังดีนะผมช่องหนึ่งห้ามเกิน3ตัว ถึงคุณจะทำกว้างขนาดนี้ก็ช่างนะผมคอกหนึ่งแต่ห้ามใส่เกิน3จะดีมากนะก็ทำให้มันพอดีช่องละ3นั่นแหละเพราะว่า ถ้าไก่เขาเกิดเครียดมาแล้วเขาจิกตูดกันเราจะได้เอาทันนะครับ ถ้าคอกหนึ่งมี 5-6 ตัวนะคือมันเห็นการทำมันจะตอดนะกันแล้วก็ไม่ถึงนาทีตายเลยนะผมไก่ตัวนั้น ไส้ทะลักเลยนะครับ ก็ ปัญหาต่อไปก็คือไก่ร้อนเนาะ ไก่ร้อน ก็เป็นปัญหา ปัญหาที่ ปัญหาทั่วประเทศไทยเลยนะแก้ไม่ได้ก็คือช่วงหน้าร้อนไข่จะแพงทุกปีนะครับผมมันก็มีผลมาจากไก่แม่ไก่ของเรานี่แหละครับที่เขาให้ไข่ได้ ไม่ค่อยดีนะผมฟองเล็กเพราะว่าเขากินอาหารได้ไม่เต็มที่นะเขาจะ ยืนอ้าปากอยู่นะครับ วิธีแก้ก็คือ ติดสปริงเกอร์บนหลังคานะก็ช่วยลดอุณหภูมิได้อยู่ ในระดับหนึ่งนะก็ลดได้ไม่มากนะ น่าจะไม่ถึงองศาด้วยซ้ำนะผมแต่ก็ลดได้ถือว่าโอเคนะ35 36เราก็เปิดให้มันเหลือ34 3อะไรนี่ก็โอเค อีกปัญหาหนึ่งอีกวิธีแก้หนึ่งที่ บางคนก็อาจจะแนะนำให้ติดพัดลมนะครับผมซึ่งผมก็เคยทำมาแล้วนะครับ มันก็ติด มัน ต้นทุนมันสูงมากนะครับแล้วก็ผมมองว่าไม่ค่อยดีต่อไก่ เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพัดลมมันจะดูดไอร้อนจากหลังคาลงมาสู่ไก่โดยตรงเนาะ ความร้อนมันจะอยู่ ทุกที่นะครับผมในใต้หลังคาประมาณ1 เมตรต่ำหลังคาลงมาถ้าเราติดพัดลมดูดไอร้อนส่งลงมาแน่นอนไก่เราก็ยิ่งร้อนหนักกว่าเดิมนะครับ ปัญหาทางออกที่ดีที่สุดในการแก้ร้อนก็คือสปริงเกอร์นั่นแหละครับ ข้อต่อไปนะ ผม เคยใช้ รางน้ำนะผมรางน้ำให้อาหารนะซึ่งเป็นปัญหามากเลยตอนนั้นเนี่ยรางตัวเนี้ย ผมจะแนบรูปให้ดูนะผมเป็นเล้าไก่เก่าผมนะ คือเป็นรางน้ำไป ต้องได้เปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับผมไม่งั้นน้ำเน่าเสียนะเพราะว่าเขาจะกินแล้วก็มากินน้ำกินแล้วก็มากินน้ำมันจะ มีเศษอาหารมาตกนะครับ เศษอาหารมาตกตรงนี้แล้วก็ทำให้น้ำเน่าเสีย แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือไก่ถ้าไก่ตัวนี้เป็นหวัดเนี่ยมันมากินในกัน ไก่พวกนู้นก็เป็นหวัดได้พวกนู้นก็เป็นหวัดได้เพราะว่ามันเอาเชื้อโรคมาลงในรางน้ำแล้วนะครับมันจะติดต่อกันได้ง่ายนะครับ แล้วก็วิธีทำความสะอาดนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะทำความสะอาดยากมากเลยต้องใช้แปรงขัดขัดขัดด้วย ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นระบบนิปเปิลนะครับผมคือเรื่องน้ำไก่ก็แทบจะไม่ได้ดูแลเลยแค่ไดน้ำขึ้นถังนะครับผม แล้วก็ให้ยาให้วิตามินอะไรไปก็เรียบร้อยนะครับ ผมแนะนำให้เอานิปเปิลแต่แรกเลยนะอย่าไปเอารางน้ำนะครับ ปัญหาข้อต่อมาที่ผมเจอนะครับผมก็คือ ไก่จิกกันนะผมจิกในที่นี้ไม่ใช่จิกตูดนะจิกหัวนี่แหละครับ ตอดกันนะเรียกภาษาบ้านผมก็คือไก่ตอดกันนะครับ ยังไก่เนี่ย 3ตัวนี้ถ้าสลับกันเนี่ยเอาตัวนี้มาตัวนั้นไปตัวนี้มาคือไก่ตอดกันเละเทะเลยนะ ถ้าคอกไหนได้อยู่ในกันแล้วนะผมอย่าแยกเขาออกจากกันเพราะว่าเขาอยู่ในกันมาตั้งนานนะครับผมอยู่ตั้งแต่เล็กๆเลยเขาจะถูกกันนะ แต่ก็มีบ้างนะอยู่ด้วยกันมาดีวันดีคืนดีก็ตอดกันเราก็ย้ายออกนะก็ลองสลับดูลองย้ายดู แต่ถ้าไม่จำเป็นอย่าย้ายเขานะครับเพราะว่า ถ้า ตัวนี้ไปอยู่คอกนั้นเอาตัวนั้นมาคอกนี้อะไรอย่างนี้มันโอกาสตอดกันคือเยอะมากเพราะว่าผมเคย เรียกว่ายังไงเคย ย้ายไก่จาก กรงนี้น่ะมากรงนี้อย่างนี้ ไม่รู้จำไม่ได้ว่ามันเคยอยู่มันตัวไหนอยู่ด้วยกันก็จับมาเละเทะเลยก็สรุปคือไก่ตอดกันแทบจะทุกกรงเลย นะก็ ถ้าเป็นไปได้ห้ามย้ายนะก็ อยู่คอกไหนก็อยู่คอกนั้นถ้าจะย้ายก็ดูดีๆว่าเขาเคยอยู่กับตัวไหนนะครับ แล้วก็ปัญหาข้อต่อมานะผมก็คือ เรื่องขี้นะครับผมเรื่องขี้เนี่ย จะเห็นได้ว่าผมเอาขี้ไก่ออกไปตากแล้วนะแถวกลางเนี้ยยังแถวนี้กับแถวแรกนะยังไม่ได้เอาไป เรื่องขี้นี่คือเป็นปัญหาหลักๆใหญ่ๆ ที่มีปัญหากับเพื่อนบ้านเลยนะครับเรื่องขี้เนี่ย ผมแนะนำให้ ยังไงวะมัน เป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากเลยนะครับผมเรื่องที่ลำบากใจมากเลยเกี่ยวกับขี้ เพราะว่ามันเหม็นนะครับผมยอมรับว่ามันเหม็นจริงๆก็ใครจะเลี้ยงผมแนะนำให้อยู่นอกเมืองนะผมอยู่นอกไกลๆอยู่คนเดียวอ่ะจะดีที่สุดนะครับจะไม่ได้มีปัญหาทีหลังเนาะ โอเคนะครับผม แล้วผมจะ พูดถึงปัญหาในการ เลี้ยงไก่ไข่แบบปล่อยพื้นนะครับผมคือปล่อยลงพื้นเนาะมันจะมี2แบบเนาะในการเลี้ยงไก่ไข่ก็คือแบบกรงตับแล้วก็แบบปล่อยพื้น แบบปล่อยพื้นนะครับผม ปัญหาที่1นะครับผมก็คือเปอร์เซ็นต์ไข่เขาจะน้อยนะครับไข่เขาจะน้อยแต่ก็แลกมาด้วยกับต้นทุนที่ต่ำลงไปมากๆเลยนะ ต้นทุนต่ำเพราะว่ามันไม่ได้มีค่ากรงตับไม่ได้มี ค่าอะไรนะก็ต้นทุนจะต่ำแต่ก็แลกมากับเปอร์เซ็นต์ไข่ที่น้อยนะครับ ปัญหาที่2ก็คือ ไก่จิกไข่นะครับผมไก่จิกไข่นะ ไก่จะตอดกินไข่เลย ถ้าตื่นมาเก็บไม่ทันหรือเก็บช้าหรืออะไรอย่างนี้ไก่จะกินไข่แล้วก็ จะติดนิสัยนะครับผมถ้าเขาได้กินไข่แล้วเขารู้สึกว่าไข่มันอร่อยไข่มันมีโปรตีนให้เขาเขาก็จะจิกกินอยู่อย่างนั้นอย่างนั้นนะผมกลายเป็นไก่ติดนิสัยไปเลยนะครับแล้วจะแก้ปัญหานี้ได้ยากมากๆเลยนะผม นะสำหรับคนเลี้ยงปล่อยพื้นไก่คือไก่จิกกิน 2-3 ฟองก็เงินเป็น 10-20 แล้วนะมันจะหักต้นทุนเราไปอย่างนี้นะครับ ปัญหาที่3นะครับผมก็คือ ไก่ ไก่ติดต่อโรคได้ง่ายนะครับผมปัญหาที่3นี่ ไข่นะผมเก็บวันนี้แฟนผมเก็บวันนี้ได้ประมาณนี้นะครับมันก็น่าจะเหลืออีกประมาณ ได้กี่แผง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 10แผงนะก็น่าจะเหลืออีกประมาณสักเกือบ2แผงนะตอนนี้น่าจะได้ประมาณวันละ12แผงเนาะ เพราะว่า ผมลืมพูดไปผมพูดถึงไหนแล้ววะ นี่ไก่ชุดนี้ผมปลดออกแล้วนะ มันแต่ก่อนผมว่าผมได้13แผงใช่ไหมตอนนี้เหลือประมาณ12ผมปลดออกแล้วไก่แถวนี้ชุดนี้ ว่าจะลงใหม่อยู่นะครับนี่ก็คือปัญหาหนึ่งที่ผมจะพูดแต่ผมลืมพูดนะ ตัวนี้ก็คือ เป็นไก่ ที่ผมไปซื้อต่อ เจ้าอื่นมานะคนอื่นมา ผมซื้อมา49ตัวนะไก่ชุดนี้ ผมซื้อมา49ตัว ในราคาตัวละ170มั้งตอนนะ ไก่ให้ไข่มาแล้วประมาณ3เดือนเขาพูดว่า3เดือนนะ ผมก็ดูก็3เดือนจริงนะหงอนก็โอเคก็ผมก็เลี้ยงมาแล้วเนาะผมก็ดูว่า3เดือนจริง ผลสรุปก็คือ ไก่ไข่ไม่ดกเลยนะครับเพราะว่าเขาได้เลี้ยงปล่อยพื้นนะผมไปเอาคือเขาปล่อยพื้น แล้วเขาบอกว่าเขาสู้หัวอาหารไม่ไหว ผมรับมาก็คือ มันเป็นโรคตายง่ายมากเลยนะผมไก่ชุดนี้ก็คือไก่ปล่อยพื้นนั่นแหละครับที่ผมไปรับมา มัน ตอนผมปลดนะเหลือไก่36ตัวเองนะจากไก่49ตัว ตายไป13ตัว ใช่ไหมตายไป13ตัวไก่49ตัว เป็นอัตราการตายที่เยอะมากๆผมก็อยากเตือนพี่ๆหลายๆท่านนะอย่าไปซื้อไก่ต่อจากคนอื่นเลยนะผมเพราะว่า เขา ผมพอจะรู้สาเหตุอยู่นะครับว่าทำไมเปอร์เซ็นต์ไข่มันถึงน้อยแล้วก็ไก่ ตายง่ายมากนะครับผมเป็นโรคตายง่ายมากเพราะว่า อันดับแรกคือเขาปล่อยพื้นนะอันดับต่อมาคือเขา ให้อาหารมั่วซั่ว ให้เป็นข้าวเปลือกบ้างข้าวโพดบ้างหมักโมบ้างฟักทองบ้างอะไรอย่างนั้น คือรังไข่เขามันจะเป็นรัง เคยพี่ๆเคยคั่วไก่ไหมรังไข่เขามันจะ ฟองใหญ่เล็ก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 เรียงกันมาใช่ไหมมันจะเรียงกันในรังไข่คือ เขากินอาหารไม่ดีมาแล้วโปรตีนมันไม่มีแล้ว มันก็ ให้ไข่ไม่ดีนะครับผมแล้วก็ไข่ไม่สวยไข่เปลือกบางด้วย ผลสรุปก็คือ ผมแทบจะไม่ได้กำไรในไก่ชุดนั้นเลยนะหรืออาจจะหลุบด้วยซ้ำนะครับ ทางที่ดีคือเราเลี้ยงไก่ ตั้งแต่19สัปดาห์17สัปดาห์มาเลยจะดีมากนะผมแนะนำอย่าไปซื้อไก่ต่อจากคนอื่นเพราะว่าเขาเอาไปเลี้ยง เขาเลี้ยงปล่อยพื้นอ่ะเลี้ยงอะไรมันเลี้ยงไม่ดีแล้วก็ ซื้อมาก็เปอร์เซ็นต์ไข่จะไม่สูงนะ ผมปลดไปแล้วผม สั่งมาอยู่อีก80ตัวนะครับน่าจะอาทิตย์หน้า น่าจะมาส่งแล้ว เดี๋ยวผมพูดถึงไหนแล้ววะ ผมข้ามไปยาวเลย ปัญหาในการเลี้ยงไก่ปล่อยพื้นเนาะข้อต่อมาก็คือ ไก่ติดโรคได้ง่ายผมพูดไปแล้วเนาะไก่ปล่อยพื้นไก่เป็น100 200ตัวปล่อยพื้นในที่เดียวเนี่ยมันจะพื้นมันจะแฉะมันจะเปื้อนนะครับผมแล้วเราก็จำเป็นต้องโรยแกบโรยอะไรเปลี่ยนแกบ แทบจะ ทุกเดือนเลยก็ว่าได้นะครับมันเหนื่อยนะครับ แล้วก็ไก่เขาก็ เหยียบกับพื้นเนาะเหยียบกับขี้ดิน มันก็โอกาสติดโรคได้ง่ายนะครับ ปัญหาข้อต่อมาก็คือ ถ้าทำมันเล้าไม่ดีนะ อย่างเนี้ยผมเนี่ย เป็นอย่างนี้เนี่ยคือไม่สามารถเลี้ยงไก่ปล่อยพื้นได้เลยนะครับเพราะว่า มันเคาะไม่ดีหมามันสามารถควัดเนี่ยมันควัดและม่นเข้ามาได้เลยนะครับ คือต้องทำแบบว่ากรงเหล็กเลย ในรอบพื้นนะหรือจะทำอะไรที่มันมิดชิดกว่านี้ มันต้องมิดชิดนะครับ เพราะว่าหมาเข้ามา ตายหมดทุกตัวนะมีไก่100ตัวก็ตาย100ตัวมีไก่200ก็ตาย200นะผมถ้าหมาหลุดเข้ามาได้ เพราะว่า มีพี่ท่านหนึ่งในบ้านผมนี่แหละไก่แกก็50ตัวเหลือ2ตัวนะครับผมหมาเข้า นั่นแหละก็ ในการเลี้ยงไก่ปล่อยพื้นก็จะอันตรายตรงนี้แหละนะครับถ้าหมาเข้ามาได้นี่คือมันไม่กินนะมันกัดกองไว้กองไว้เลย แล้วก็งูด้วยนะครับผมงูก็ งูมันก็มากินไก่มาตอดไก่ได้นะครับ โอเค ปัญหาต่อไปก็คือไก่จิกตูดกันได้ง่ายนะครับผม ไก่จิกตูดกันได้ง่ายเนาะ ไก่จิกตูดกันเป็นว่าเล่นเลยนะในการเลี้ยงปล่อยพื้นน่ะ ปัญหาต่อไปก็คือ ไก่กินอาหารได้ ไม่ทั่วถึง คือเขาไม่ได้กินอย่างนี้นะคือมันไม่ได้แบบว่าบุฟเฟ่อย่างนี้นะครับคือ จะเกลือเป็นเช้า เที่ยงเย็นอะไรอย่างนั้นนะครับแล้วก็ไก่ตัวมันสัตว์ทุกชนิดเนาะมันจะมีตัวที่เก่งแล้วก็ตัวที่ ไม่ค่อยเก่งนะครับผมส่วนตัวที่เก่งมันก็จะตอดตัวที่ไม่อ่อนแอกว่าอย่างนั้นนะครับไก่ตัวใหญ่จะตอดตัวเล็กอะไรอย่างนั้นแล้วก็ไม่สามารถเลี้ยงคะรุ่นได้นะต้องรุ่นเดียวกัน ปัญหาต่อไปก็คืออาหารหกเยอะนะครับผมในการเลี้ยงไก่ปล่อยพื้นคือ ปัญหาคือ อาหารเนี่ยหกเป็นว่าเล่นเลยนะครับผม คืออย่างนี้อาหารไม่หกนะไม่มีอาหารหกเลยนะครับเขาจะได้กินเต็มที่แล้วก็เราจะไม่เสียอาหารทิ้ง คือ ถ้าเราเลี้ยงปล่อยพื้นอ่ะเขาจะเขี่ยนะเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในกรงเนาะมันสามารถเหยียบได้เขี่ยออกมาอะไรอย่างนี้แล้วก็เหยียบใส่แกบเหยียบใส่อะไรก็ เสียอาหารทิ้งฟรีๆไปเยอะเหมือนกันนะครับ ปัญหาต่อไปก็คือต้องเปลี่ยนน้ำไก่ทุกวันนะครับแล้วแต่พี่ๆท่านไหนอยากเลี้ยงแบบไหนเนาะผมก็ มาพูดปัญหาทุกอย่าง ฟังให้หมดแล้วนะครับ เอาไปคิดวิเคราะห์ในการเลี้ยงไก่ไข่ของทุกคนเองนะครับ ผมก็มาแนะนำประมาณนี้เนาะ นี่ ในการเลี้ยงไก่ไข่นะผมแนะนำ ห้ามผสมอะไรเด็ดขาดนะห้ามผสมเลยเพราะว่า ไก่ไข่นะครับผมเขาเป็นแหล่งให้โปรตีนใช่ไหมเราก็เรียนมาตั้งแต่เด็กๆนู่น ไข่ในโปรตีนมันเยอะ กินไข่เพื่อต้องการโปรตีน กินไข่อยากเสริมโปรตีนร่างกายอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นการที่เขาจะออกไข่มาได้ เขาต้องการโปรตีนเยอะมากนะครับไม่ใช่เกลืออะไรมันก็จะไข่นะ มันไม่ได้นะเพราะว่า ไก่ไข่เขาต้องการโปรตีนเยอะมากจริงๆนะเขากว่าจะไข่ได้นะ คุณจะเอาอะไรอะไรไปเกลือนะมันไม่ออกนะผมมันทำให้ เราจะหาตามทุนคืนไม่ได้ด้วยซ้ำนะเพราะว่า อย่างที่ผมพูดไปนี่แหละ ไข่น่ะถ้าเลี้ยงดีตั้งแต่เล็กจนถึงปลดน่ะเขาจะไข่ดีตลอดแต่ถ้าคือ มีช่วงหนึ่งที่คุณไปเกลืออาหารมั่วซั่วแล้วคุณไปเกลือ ข้าวคุณไปเกลืออะไรที่มันโปรตีนไม่ถึงอ่ะคือเป็นอาหารที่เรียกว่ากินเพื่ออยู่เฉยๆนะครับผมไม่ใช่กินเพื่อไข่ เขาก็จะ รังไข่เขาก็จะหยุดการพัฒนา จะอยู่กับที่นะแล้วก็จะไปกินโปรตีนเข้าไปมันก็ไม่ได้แล้วเนี่ยผมจะยกตัวอย่างให้เนี่ยอย่างยางผมเนี่ยเห็นไหม คุณเชื่อไหมยางเนี่ย อายุ10 11 ปีได้แล้วนะยางพวกนี้คุณดู นะครับต้นเท่านี้ เพราะว่าอะไรไม่ใส่ปุ๋ยนะครับผมคือเขา ได้กินอาหารไม่เต็มที่นี่แหละคือตอนนี้ผมมาใส่ปุ๋ยมันก็ไม่ขึ้นนะมันก็ เรียกภาษาบ้านเราก็คือมันแค่แล้วมันพันแล้วอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็มันเหมือนกันนะครับผมทุกอย่างเนาะเราต้องบำรุงมันแต่แรกอะไรอย่างนั้นนะครับผม โอเคสำหรับ ใครที่ดูถึงตอนนี้นะผมยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ อยาก สอบถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกผมได้นะ ผมจะ ถ้าผมตอบได้ผมก็จะตอบนะครับ นี่ในวิตามินผมก็จะหมดแล้วนะจะได้สั่งอีกแล้วนี่วิตามินเป็นตัวนี้นะ วิตามิน ขวดละประมาณ700กว่าบาทมั้งรวมส่งนะครับผม โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับผมนี่ผม ให้ดูไก่ตัวนี้เนี่ยขาหักนะ ไก่ตัวนี้ขาหัก ยืนได้แล้วนะมันหักได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วตื่นเช้าขึ้นมาไม่รู้มันเป็นอะไรขาหัก น่าจะเกิดจากการตื่นนะครับผมแล้วก็โดดตำไอ้ไม้ตัวนี้ผมคิดว่านะ หักข้างนึงเลยเห็นไหม นั่นไง มันตีไม่ได้เลยนะข้างนึงก็ดีแล้วที่เขายืนได้ข้างนึงผมก็เลยทำแบบว่าที่ให้น้ำตัวนี้มา นี่ที่ให้น้ำตัวนี้มันก็นอนอยู่เนาะมันก็กินได้ไงมันลุกไม่ได้ผมก็เอาถังตัวนี้มาสำรองไก่ตัวไหนไม่สบายไก่ตัวไหนลุกไม่ได้ผมก็ทำถังตัวนี้มาสำรองนะครับ โอเคครับผมยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ